พวกเราได้ชื่อว่าได้ลงเรือลาเดียวกันหมายความว่าเราได้มีศรัทธายินดีปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพเจ้าเหมือนกันหมดเลยเมื่อเป็นเช่นนี้นะก็ให้พากันตั้งใจปฏิบัติไป ให้เต็มความสามารถของตนธรรมดาคนเรานี่ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพุระเจ้าแล้วกอจะเป็นคนดีไม่ได้เลยแม้แต่ดีอย่างโล,โลกอย่างธรรมดานี้ก็ดีไม่ได้เลยคนเลวต่างๆคนชั่วต่างๆหนั้น ร่วนแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกทั้งนั้นแหละเช่นอย่างความเป็นนักเลงเจ้าชู้อย่างนี้นะเป็นผู้มากมากในกามก็ <c oughs> องค์เจ้าก็ว่าเป็นหนทานงความจิตไายนี่นนั้นผู้ใดแสดงทนเป็นคนเจ้าชู้มันก็ไม่มีทางเจริญรุ่งเรืองได้เลยในชีวิต อบางคนก็บำเพ็ญตนเป็นนักเลงสุราชอบดื่มของมึนเมาให้โทษติดงอมแงมไม่ได้ดื่มก็อยู่ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคนชั่วเป็นคนไม่มีสติปัญญาอะไรเลยแบบนี้สมกับที่โทษของการดื่มสุราข้อสุดท้ายนั้นทอนกำลังปัญญาพันว่า มันถูกต้องเลยคนเมาจ,จัดๆนี้ไม่มีปัญญาอะไรเลย <c oughs> เส้นประสาทของหัวใจมันนั่นแหะทำให้เสื่อมคุณภาพไปเลยผู้ใดบำเพ็ญตนเป็นนักเลงเล่นการพานันก็ทำตัวให้เป็นคนชั่วคนเลวไป ตั้งตัวให้เป็นคนดีไม่ได้เลยนี่หมายถึงว่าผู้ที่กลับจิตไม่ได้เลยนะเพอใจแต่นในการเล่นการพนันคันต่ออย่างนี้เมื่อเล่นไปแล้วมันเสียเงินก็เสียใจต้องขอนขวายหาเงินมาได้สักก้อนหนึ่งแล้วเอาไปเล่นอีกหวังว่าจะ ชักทุนคืนมาให้มันได้เอาไปมาก็ล้มลงไปไมันมีทางย่จงออกเงยได้เลยนี่ไอสังเกตดูคนที่ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเจ้านะมีแต่เป็นคนเลวทั้งนั้นเลยดังน,นั้นเราต้องรู้จักสังเกต ให้ดีท่านผู้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระเจ้านะจะเป็นคฤรืสถหัดก็ดีเป็นนักบวชก็ดีก็เป็นคนดีอันนี้เป็นคฤรืสงหัดก็ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ดีตั้งตัวให้เป็นหลักเป็นแหล่งให้ลูกหลานได้คึ่งพาอาศัย นัแล้วก็ได้ธนุบำรุงวัดวาศาสานาด้วยคนที่บำรุงวัดวาศาสานาอยู่ทุกวันนี้กรวลจะเป็นคนมีหลักฐานทางนั้นแหละมีอาชีพเป็นหลักแหลง่งมีรายได้ไม่ผืดเคืองเพราะจึงได้เกียรติมาบำรุงวัดวาศาสานาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้ นีคนเหล่านั้นไม่ชอบบำเพ็ญตนเป็นเจ้าชู้ไม่ชอบดื่มสุราไม่ชอบเล่นการพน,นันไม่ชอบคบคนชั่วเป็นมิตรมีแต่คบนักปลาดบัณฑิตเป็นเพื่อนเป็นครูเป็นอาจารย์ดังนั้นคนเรามันจึงได้มีโอกาส ได้สร้างบุญบารมีให้แก่กล้าขึ้นในตนถ้าไปล่วงเกินคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างว่านั้นมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้สร้างบุญบารมีเลยชีวิตเกิดมาทั้งชาติก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยที่ท่านเรียกว่ามันเป็นหมันน่ะชีวิตอย่าไปทำชีวิตให้เป็นหมันน่ะ เพื่อนหมายความอย่างว่ามานี่นะเป็นหมันคือหมายความว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ทําบุญกุศลคุณงามความดีให้แก่ตนของตนนี่นะมีจะไปทําความชั่วงเนี่ยมันก็ทําตัวให้เป็นหมันนะเพราะไม่มีผลดีอะไรต่อตอนเองทั้งในปัจจุบันและในเบื้องหน้าต่อไปไม่มีหวังที่จะได้รับความสุขอะไรเลย พ่าไม่ได้ทำความดีอะไรไว้หนึงนั้นผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าได้เอาตัวเข้ามาบวชเป็นชีเป็นข้าวบ้างเป็นพระภิกษุสามเณรบ้างมนีนี่นะควรจะรู้ตัวว่าเรามีศรัทธาแรงกล้าพอสมควรทีเดียวถึงได้มาบวช เมื่อมาบวชมาแล้เยวนี้ก็ต้องตั้งใจทำความเพียรพยายามละกิเลสออกจากกิจใจให้มันได้ให้สมกับว่าเรามีศรัทธาแรงกล้าให้สมกับว่าเราเห็นโทษภายในการครองเรือนมันยุ่งเยิงมันลำบากมากเท <c oughs> ่าไหร่ก็ไม่เต็มไม่พอสักที ทำการงานไปหาไปจนเฒ่าจนแก่จนทำไม่ได้มันก็ยังไม่พอเลยไม่พออะไรไม่พอแก่ความอยากในจิตใจเมื่อมีเมื่อนหนึ่งแล้วก็อยากมีแสนท่านมีแสนแล้วก็อยากมีล้านขึ้นไปอย่างนี้นะนี่แหละจึงเรียกว่า ทำการทำงานไปจนเท่าจนแก่ก็ยังไม่อิ่มในสิ่งที่ต้องการปรารถนาเลยผู้มีปัญญาบารมีเข้าไปลนะมาพิจารณาเห็นว่าความอยากไม่มีสถานีไม่มีขอบเขตถ้าไม่สกัดกั้นมันเสียแล้วมันก็จะท่วมท้นจิตใจนี่ ให้ใจนี่มันล่องลอยไปตามกระแสของตัณหาอันนั้นแหละไม่มีที่สิ้นสุดเลยอ่ามันจูงไปทำบาปก็ไปกับมันอันนี้มันจูงให้ไปทำอะไรต้องไปตามอำนาจของความอยากของตัณหานั้นนี่บางทีมันก็จูงให้ไปทำความดีไปก็ทำดีไป อันนี้แหละเพราะฉะนั้นจึงอยากตักเตือนพุทธวิษัททั้งหลายโด <c oughs> ยว่าเมื่อเรามีบุญรู้ว่าเรามีบุญกุศลติดตามมาเรามีบุญเป็นทุนเป็นรอนอย่างนี้แล้วนะก็ขอให้ทำความดีนั่นส่วนเดียวอย่าไปทำความชั่วก็แล้วกันเพราะเหตุว่าชีวิตที่มันรุ่ม,ร,มรุ่มดอนดอนมาในสงสารนีแ่แต่ชาติก่อนน้นมันก็ทำทั้งดีทำทั้งชั่ว ควบคู่กันมาผลมันก็ได้รับทั้งสองอย่างอย่างนั้นนะมาในชาตินี้นะบางคราวก็เป็นสุขบางคราวก็เป็นทุกข์ไปเช่นนี้แล้วจะคิดว่ายังไงบ้านี่คิดว่าพอแล้วหรือชีวิตจะเป็นอยู่อย่างนั้นนะเอาถ้าพูดเดยว่าพอแล้วก็แล้วไป ถ้าสำหรับผู้มีปัญญาแล้วเพื่อนจะไม่พอใจเท่านั้นเลยผู้มีปัญญาแล้ววาต้องการให้มีความสุขสม่ำเสมอไปไม่อยากให้มันมีทุกข์อันเกิดจากวิบากกรรมต่างๆตามมาสนองเอาให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนะนี่ผู้มีปัญญาทั้งหลายเพื่อนไม่ต้องการอย่างนั้นเลย เหตุอย่างนั้นจึงได้เพียรพยายามละากรรมมันชั่วออกจากกายวาจาใจเรื่อยไปเพื่อไม่ให้มีบาปเข้ามาแทรกแซง <c oughs> แต่คนขาดปัญญาแล้วนี่สิมันลำบากมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นทางที่จะละบ,บาปละกรรมชั่วเหล่านั้นมองไปไหนก็มีได้ทางตันหมดเลยคนขาดปัญญาเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคนเรามันทึงยอมยอมรับเอาบาปนั้นไปบาปก็จำเป็นทำยังไงได้มันหลีกเลี่ยงไม่พน้นก็หลงนั้นแหละคนส่วนมากนะคนผู้ขาดปัญญานะถ้าผู้มีปัญญาแล้วท่านจะไม่ยอมอย่างนั้นเลยเอา้าวเราต้องพยายามละมันให้ได้บาปนี่นะอย่างงี้วันนี้ยังละไม่ได้วันหน้าต้องละให้ได้ มันตั้งกติกากับตัวเองไปเรื่อยอย่างนี้เพียนพยายามละมันอยู่นั่นแหะมันไปมามันก็เลยไม่เหลือวิสัยนะมันก็ละได้มันเป็นอย่างนั้นมันก็อยู่ที่ความเพียนนั่นเองแม้กิเลสอย่างอื่นก็เหมือนกันนะมันอยู่ที่ความเพียนความพยายามถ้าหากว่าบุคคลขาดความเพียนแล้ว ไม่มีทางหรอกที่มันจะลากกิเลสตัณหาได้นะแ <c oughs> ม้ว่าจะไปแสวงหาอยู่ที่สงบสงัดอย่างไรก็ตามนะมันสงบแต่ภายนอกสิบดนี่แต่ภายในจิตใจไม่สงบอย่างนี้นะยมันก็ไม่ได้ผลอะไรเลย <c oughs> เมื่อไปอาศัยอยู่ในที่สงบสงัด แล้วอย่างนี้มันต้องต้องทำจิตให้สงบไปตามธรรมชาติด้วยนั่นมันถึงได้ผลนะ่ะ <c oughs> นี่แหละจิตใจนี่ถ้าหากว่าเราไม่ภาคเพียนพยายามสำรวมระวังไม่พยายามรักษาจิตให้ชื่นชมยินดีอยู่กับบุญกับคุณแล้วนะมันไปไม่รอดจริงๆ มันย่อมหมุนไปหาทางแห่งความทุกข์นั่นเลยถ้าขาดความเพียรสกัดกั้นจิตใจนี่แล้วนะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามยอย่าไปท้อไปถอยกันต้องรู้ว่าเรามีกิเลสอะไรอยู่ในใจไม่มีใครรู้ให้ตนได้นอกจากตัวของตัวเท่านั้นเนี่ยรู้ ตัวของตัวเองได้รู้ว่าตนมีกิเลสน้อยมากเพียงใดอยู่ในหัวใจนี่ก็รู้ทางนั้นแหละรู้ตัวเองได้เลยมันเป็นงั้นจะไปให้คนอื่นรู้ให้นะไม่ได้แนละ้ะไม่ได้ต้องตอนเองแหละรู้ตัวเองนะเมื่อรู้ว่าตนนั้นยังมีกิเลสอย่างนี้อยู่กิเลสอย่างนี้ยังมารบกวนจิตใจอยู่อย่างนี้นะ ก็จะอย่าไปปล่อยให้มันรบกวนจิตอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปสิพียนเพ่งพินิษพิจรารณาละมันไปถอนมันไปเรื่อยๆหาอุบายสอนจิตเข้าไปสอนจิตให้มันเห็นโทษให้มันเบื่อนายต่อกิเลสต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจนั้นถ้ามันไม่เบื่อแล้วมันไม่ละเนี่ยใจนี่นะ มันไม่ละออกกิเลสนะมันชอบใจมันแล้วไม่เบื่อมันมันก็สะสม,มให้มากาขึ้นไปเรื่อยๆมันเบงน,นั้นฉะนั้นผู้ที่จะละก,กิเลสได้มันต้องเห็นโทษของกิเลสต้องเบือ่อต้องเบือ่อจิตใจที่อยู่ด้วยกิเลสตัณหานั้นมันมีแต่ภัยอันตรายทั้งนั้นเลย มันไม่ได้เป็นคุณเป็นประโยชน์อะไรอ่ะไปบังคับให้คนไปทำการทำงานหลังสู้ขว้าหน้าสู้ดินแดดเผาร่างกายจนเหี่ยมเกรียมไปก็มีทำการ,การงานอยู่กลางแดดตรงนี้หรือว่าไปถากไม่เลื่อยไม่อะไรพวงนี้มันล้วนตั้งแต่ การงานที่เป็นภาระอันหนักทำให้คนเรานั้นได้รับความกระทบก,กระเทือนทางจิตใจมากแต่ถึงอย่างไรก็ตามผู้ไม่รู้แล้วผู้ไม่รู้จากทางออกจากทุกข์แล้วแม้จะได้รับทุกอย่างไรอย่างไรมันก็ยอมรับเอายอมให้เป็นทุกข์ไปอย่างนั้นแหละเพราะมันชอบใจชีวิตความเป็นอยู่อย่างนั้น อย่างนี้แหละดังนั้นจึงว่าพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสไว้ในติลักคนะสูตรนะนว่าสเบสั่างฆาราอนิจจติยะดาปัญญายะปัสสติอัฒนิบ,บินดติโดเคเเอสามาโกวิสุทธิยาเป็นต้นซึ่งแปลเป็นใจความว่า ผู้มีปัญญาทั้งหลายมาพิจารณาเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นของไม่เที่ยงโย่บ่อยแล้วอย่างนี้มันก็ย่อมเกิดนิพพิธาความเบื่อหน่ายขึ้นมาเมื่อเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดกินดีจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะทิเลสเป็นอันได้บรรลุธรรมวิเศษคือพระนิพพานได้ก็เพราะ ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นสังขารน,นามรูปนี่เป็นของไม่เที่ยงมายังยืนมีความแปรปรวนแตกดับเป็นธรรมดาจนว่าจิตเห็นตามปัญญาแล้วมันก็เบื่อหน่ายเบื่อหน่ายในของที่ไม่เที่ยงนั่นแหละถ้าหากว่ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่มีปัญหายุ่งยากอะไรเลยแต่นี่มันไม่เที่ยงอะ,อะไรอะไรมีความเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งนั้นก็แปรปวนแจกดับไปไม่มีเหลือต่างไปช้าและเร็วปูกกันเท่านั้นเองเมื่อเพ่งพิจารณาโดยอย่างนี้แล้วมันก็เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้วเบื่อน่ายลามปรามไปถึงราคะตัณหาโน่นความรักความข่อันมนี้นะมันเป็นเหยื่อรอให้ติดอยู่ในทุกข์ ไม่ใช่เป็นของดีพิเศษอะไรอ่าดังนั้นนะเมื่อผูใ้ใดรบรรเทากิเลสอันนี้ลงได้แล้วต้องพยายามรักษาจิตตัวเองไว้ให้มันได้อย่าให้มันห้วนกลับไปหากิเลสของเก่าอมันต้องรักษาไว้ให้ดนะีเมื่อรักษาสมาธิจิตได้เช่นนี้นะ จิตก็ไม่เสื่อมจากบุญจากคุณเลยกีเลสก็แทรกแซงมาไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นผู้ที่ย่อหย่อนในทางปฏิบัติก็เพราะเหตุว่าไม่ไม่เห็นแจ้งในแนวทางปฏิบัตินั้น,น,นว่ามันจะเป็นทางพ้นทุกข์ได้ไม่คิดไม่เห็นหมายเพราะว่าอย่างนั้นเนีเพราะฉะนั้นจึงไม่ยอมปฏิบัติต,ตามคำสอนของเสะเจ้า <c oughs> ผู้ใดปฏิบัติตามเนะี่ยมันก็เห็นผลขึ้นมาด้วยตนเองอย่างท่านทั้งหลายผู้ที่ปฏิบัติมานมนานหมนู่นั้นท่านก็มีความมั่นใจในการประพฤติพรหมจรรย์ของตนเพราะท่านมั่นใจนั่นแหละท่านยิงอยู่ในพรหมจรรย์นั้นไปจนตลอดชีวิตชีวาอัญญาตยอมวางหมู่นะแม้อยู่ไกล ข้ามน้ำข้ามทะเลก็ยังไปเพราะด้วยความเชื่อความเลื่อมใสนั่นเองนันเป็นอย่างนี้เมื่อความเชื่อความเลื่อมใสเกิดขึ้นมีขึ้นแล้วใจก็เบิกปานผ่องใสใจก็ไม่มัวหมองแล้วก็ไม่กลุ่มอกกลุ้มใจเรื่องอะไรทั้งหมด ใจนี้รู้สึกสม่ำเสมอไปอม,มองดูอะไรก็เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปอยู่อย่างนั้นไม่ได้มองติดอยู่เพียงแค่สมมุติบัญญัติเท่านั้นมองเลยสมมุติบัญญัติไปก็มองเลยเลยก็สมมุติกันก็มาสมมุติเอาของไม่เที่ยงนี่ มาติดต่อสังคมกันนะอันนี้ผู้มีปัญญานะเนี่ยเพ่งพิจารณาดูแล้วไม่มีแก่นสารอะไรเลยมก็คลายความยึดความถือลงเมื่อมันรู้ชัดอย่างนี้นะมันก็ไม่ถือมั่นในกายอันนี้ว่าเป็นตัวตนเราเขาอะไรเลยก็ตั้งใจ ทำบุญทำกุศลทำความดีไปเรื่อยๆอบรมอินทรีย์ให้แก่กล้าขึ้นไปพร้อมกันเลยเพราะเมื่ออินทรีย์ไม่แก่กล้าแล้วแม้นจะพิจารณาเห็นขันห้านี่ทำเป็นจริงอย่างไรมันก็คนทุกข์ไปไม่ได้ขอให้เข้าใจเพราะบุญบาร,รมีไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้แล้วมันจะเต็มเอาเลยทีเดียวเหมือนยังตักน้ำใส่ไอใส่หก อใจองค์ใจหายอย่างนี้เนะี่มันมันอันนี้มันมันมีช่องว่างจํากัดตักไปตักไปหน่อยหนมันก็เต็มได้ผมเต็มมันก็ล้นนะอันนี้ฉัน้นใดก็อย่างนั้นเนะี่ยเมื่อบุคคลผู้บำเพ็ญเพียรภาวนาไปไม่ท้อไม่ถอยเพ่งพิจารณาไตรลักษ ให้บังเกิดขึ้นในใจบ่อยๆเข้าไปเพ่งพิจารณาให้เห็นว่าธรรมชาติที่มันมีเกิดขึ้นแล้วมันมีความแปรปรวนแตกดับไปธรรมชาติเหล่านั้นมันก็นับแต่ร่างกายเนี่ยออกไปหาสิ่งภายนอกนู่นอย่างนี้นะ เมื่อเราเพ่งพี่ณนาะเห็นตามเป็นจริงอยู่อย่างนี้จิตใจมันก็ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสของโลกนั้นไม่ยอมตกเป็นท่าของตันหาอันตันหานั้นไม่ใช่ว่าละมันไม่ได้แบบนี้นั่นแหละบ,บุคคลสามารถละได้ก็แต่ขอให้เบื่อหน่ายมันก็แล้วกันขอให้เบื่อหน่ายก็แล้วกันแต่ถ้าไม่เบื่อหน่ายแล้ว อะไรอะไรก็ละมันไม่ได้เลยนี่ขอให้เข้าใจกันดังนั้นนะอะไรก็สู้ความเพียนเพ่งพินิษเข้ามาในจิตใจนี่ไม่ได้มาดูกายดูใจนี่ให้มันแจ่มแจ้งขึ้นด้วยปัญญาดูก็ดูให้เห็นในลักษณะสามอย่างว่านั้นเลยอย่าไปดูเฉย มันมีลักษณะสามประการประกอบอยู่ด้วยมกดรูปก็ดีนามก็ดีนอกรูปนอกนามอันนี้ออกไปก็ดีมีความไม่เที่ยงเป็นลักษณะมีความทุกข์ทนยากลำบากเป็นลักษณะนี่มีความไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรเป็นลักษณะอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปพิจารณาให้มันเห็นผิดไปจากความเป็นจริง ดังกล่าวมาขอยุติลงเพียงเท่านี้